ให้ มาให้คุณลูกค้านะคะได้ชมนะเดี๋ยวนะคะ พูดไม่ดังนะพูดเงียบ จะไม่พูดดังนะคะอายเขาอยู่ในตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ค่ะ ขวัญจะเสนอนะนำเสนอนะคะ ขอนำเสนอเป็นผืนนี้นะคะเป็นผ้าลายโฮ เป็นผ้า ลายสโรงนะคะสโรงเนี้ยเป็นสโรงสีหวานนะคะลูกค้าสโรงสีหวานผืนนี้นะคะ สวยมากมายนะคะบรรยายไม่ถูก ขวัญให้ราคา 1,450 บาทเท่านั้นนะคะเป็นผ้าสโรงสีหวานนะคะคุณลูกค้า ให้ราคาเบาๆนะคะสีหวานผืนนี้สวยมากๆนะคะผ้าเนื้อแน่นนะคะเนื้อสวยเป็นงานโทสดหางกระรอกนะคะหางกระรอกตีเกลียวสองเส้นเลยนะคะเห็นลายไหมคะ ผืนนี้นะคะขวัญให้ 1,450 บาทเท่านั้นนะคะ ค่ะมาชมผืนที่สองนะคะอันนี้ผืนนี้จะไม่เหมือนกันนะคะผืนอันนี้ผืนที่หนึ่งนะคะอันนี้ผืนที่สองนะเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะคะ ผืนที่สองนะคะผืนนี้ลูกค้าจ๋าสวยหวานแหววมากมากๆนะคะคุณลูกค้าที่ชอบผ้าสโลงนะคะสโลงลายประมาณนี้ นะคะ เป็นสโลงสีหวานนะคะคุณลูกค้า1,450 บาทเท่านั้นนะคะราคาเบาๆขวัญให้ราคาเบาๆนะคะรอบนี้นะคะสโรงสีหวานปกติขวัญขายอยู่ที่ 1,550 บาทนะคะแต่วันนี้มาในราคาเบาๆเบามากๆนะคะ 1,450 บาทเท่านั้นอันนี้ขวัญรวมส่งให้นะคะแต่ว่าถ้าปลายทางมีบวกเพิ่มนะคะ ก็มาชมต่อนะคะค่ะผืนนี้นะคะขวัญนำเสนอนะคะเป็นงาน สามตะกอนะคะเป็นงานสามตะกอนะคะผืนนี้เป็นลายโฮลนะคะเป็นผ้ามัดหมี่โฮลผืนนี้สวยมากๆนะคะ สวย หยาดเยิ้มนะคะ สวยขนาด เสียงจะรบกวน หน่อยนะคะเพราะว่าขวัญอยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์จ้าสวัสดีจ้าคนสวยมาด้วยเหรอคะ อย่าร้องนะลูก ค่ะ ผืนนี้นะคะขวัญนำเสนอนะ 1,890 บาทเท่านั้นนะคะ พี่จ๋าแม่จ๋าสวยมากนะคะ สวยจริง สวยหยาดเยิ้ม สวยแบบบันเทิงใจมากๆ เป็นมัดหมี่นะคะ มัดหมี่โฮลดูเชิงนะคะคุณลูกค้าจ๋าตรงกลางจะเป็นลายโฮลนะคะ น้อยนักนะคะที่จะทำได้สวยประมาณนี้นะคะ สวยงามมากแม่ สวยใจละลาย ค่ะ ผืนนี้นะคะเป็นผืนที่3นะคะขวัญนำเสนอนะเป็นผืนที่3ให้คุณลูกค้านะคะได้ติดตามชมขวัญในวันนี้นะคะ ก็นานๆห่างหายกันนะคะ ช่วงนี้ เงียบนิดหน่อยนะคะ เงียบนิดหนึ่งนะคะสำหรับตัวขวัญเองนะคะ ก็ คนหลายงาน <laughs> ค่ะผืนนี้เป็นผืนที่3นะนะแม่นะนะพี่นะจ้า มาชมต่อนะคะคุณลูกค้าขวัญ นำเสนอนะคะผ้าไหมงานสามตะโกราคาเบาๆนะคะคุณลูกค้าจ๋าวันนี้มานั่งแบบสบายๆนะคะ แต่พื้นที่ขวัญเอามาคุมนี่ขวัญ ขายเหมือนกัน เอามาคุมหน้าท้อง ค่ะ มาชมต่อนะคะ มาชมผืนนี้นะคะ ผืนนี้นะคะ คุณลูกค้าจ๋าจะเป็นลายพุ่มข้าวบินนะ พุ่มข้าวบินที่สวยมาก งานสวยนะคะ งานละเอียดละออมากๆนะคะ คุณลูกค้า ผ้าไม่ต้องกางก็สวยนะ ลายจะประมาณนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋า งานสวยหยาดเยิ้มเลยนะคะ 1,890 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจนะคะ โทรสอบถามขวัญได้เลย เบอร์โทร 0952939326 นะคะ ราคาเบาๆนะคะ คุณลูกค้า ขวัญให้ราคา พิเศษแล้วนะคะ ถ้าโอนเลยรวมส่งราคานี้นะคะ ค่ะ ก็ พับก่อนนะคะ สวยมากนะคะ ให้ชมประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก็มาชมต่อนะคะ คุณลูกค้าจ๋าขวัญวางแล้วนะคะ ผืนนี้เป็นผืนที่4นะ เป็นผืนที่4ลายพุ่มข้าวบินนะคะ พุ่มข้าวบินจ้า ค่ะ มาชมต่อเลย มาชมต่อเลย ค่ะ มาชมผืนที่5นะคะผืนที่5จ้าผืนนี้ค่ะคุณลูกค้าจ้าผืนนี้สวยเลยนะคะ เป็นลายกระแสปีนะคะเป็นกระแสใบ กระแสใบนะคะแล้วก็ ตรงกลางนะคะจะเป็นนพเก้านะคะคุณลูกค้าจ๋าสวยมากสวยแบบ บรรยายไม่ถูกเลยนะคะขอบอก 1,890 บาทเท่านั้นให้ราคาเบาๆนะคะคุณลูกค้าจ๋า วันนี้นะคะท่านขวัญอยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะเสียงอาจจะเจียวจ้าวไปหน่อยนะคะคุณลูกค้าจ๋าก็ไม่เป็นไรเนาะฟังกันได้นะคะจ้าผืนนี้นะคะเป็นผืนที่5นะคะ เดี๋ยวกางให้ชมนี้ ขนาดผ้านะคะขานให้ดูเชิงนะคะขนาดผ้า1x2นะคะเป็นงานเชิงเดียวนะคะเชิงจะประมาณนี้นะคะอันนี้เขาเรียกข้างบนนะคะแต่เนี่ยจะเป็นข้างล่างนะคะเป็นงานเชิงเดียว 1,850 บาทค่ะ จ้า สนใจสอบถามได้นะคะ กางดูได้เลยค่ะ ขนาด 1x2 ค่ะ สวยๆนะคะผืนนี้นะคะเป็นงานมัดหมี่นะคะผืนนี้เป็นงานมัดหมี่ลาย กระแสใบนะคะแล้วตรงกลางนะคะก็จะเป็นนพเก้าสวยเลย ก็มาชมต่อนะคะ มาชมผืนนี้นะคะคุณลูกค้า ผืนนี้นะคะก็จะเป็นลายเล็กๆนะคะเป็นลายไทยเล็กๆนะคะคุณลูกค้า เป็นงานมัดลายละเอียดมากนะคะผืนนี้ 1,890 บาทนะคะขวัญนำเสนอนะคะสนใจนะคะโทรสอบถามขวัญมาได้เลยเบอร์โทรนะคะ 0952939326 ผืนนี้เป็นผืนที่6นะคะคุณลูกค้าเป็นผืนที่6นะคะ ขวัญให้ราคาเบาๆนะคะคุณลูกค้าจ๋า 1,890 บาทเท่านั้นนะคะผืนนี้ก็จะเป็นงานเชิงเดียวเป็นงานเชิงเดียวนะคะสวยเลย 1,890 บาทเท่านั้นนะคะ ค่ะขวัญวางแล้วนะคะผืนนี้เป็นผืนที่6นะคะเป็นผืนที่6จ้า เดี๋ยววางก่อน เดี๋ยววางก่อนเดี๋ยวขวัญก็จะขายของด้วย ขายของด้วยนะคะไลฟ์ รีวิวผ้าไหมให้คุณลูกค้าได้ชมด้วยนะคะค่ะแนะนำไม่เยอะนะแนะนำไม่เยอะ
ไม่มีอารมณ์ทำบอกว่าโอนเงินมาเลยถ้าโอนเงินมาไม่มีอารมณ์ทำเลย
ก็เดี๋ยวจะมาให้ชม
เพราะว่าถ้าทำก่อนไม่แน่ใจว่าจะได้ตอนไหนวะ
เป็นลาย ขอโบราณนะคะ
แต่ถ้าโอนเงินเสร็จเลย
ขอโบราณนะคะผืนนี้เป็นผืนที่
พอมัดตอนนี้เลย
7นะคะ
กี่
ผืนนี้สวยมากเลยนะคะคุณลูกค้าที่ชอบลายขอโบราณนะคะผืนนี้นะคะขวัญให้ราคานะคะ 2,250 บาทนะ 2,250 บาทนะคะพี่ สวย งานเนื้อแน่นเนื้อสวยนะคะขอบอก นะคะ ลายจะประมาณนี้นะคะเป็นขอโบราณที่สวยนะคะ งานนิ่งงานเนื้อแน่นเนื้อสวยนะคะก็จะเป็นโบราณที่สวยมากๆนะคะขอบอก 1,000 เอ้ยไม่ใช่ ผืนนี้นะคะ 2,250 บาทนะ
ก็ไม่ได้เจอกันตลอดเนาะเก็บไว้แบบ โพสต์เก็บไว้อะไรนะ
2,250 บาท เป็นขอโบราณนะคะ
นี่จะเป็นสาวชื่อเหนือ
ค่ะทั้งหมดขวัญนำเสนอทั้งหมด7ผืนนะคะคุณลูกค้าก็ฝากคุณลูกค้านะคะ
ใช่แล้วหนูก็ลืมไปว่าแม่มีคลิปนั้นน่ะ
ทุกผืนหยิบยกมาในราคาเบาๆนะคะ
กูอย่าลืมนะกูมีชุดเรือบัลลี เรือบัลลีกูจะส่งให้ไอ้รักคืนนี้แหละ
แค่นี้นะคะเพราะว่าขวัญ
ชื่อไหนชื่อที่อยู่ใส่เหรอ
อายลูกค้าเดินไปเดินมา
ไม่ หยิบมา
<laughs> เขาก็มองขวัญใหญ่เลย
หยิบมา happy birthday
ค่ะว่าขวัญพูดอะไรคนเดียว
ส่งให้ไอ้รัก
ค่ะก็แค่นี้นะคะ
โอ้ย เหี้ยเห็ดเหรอ
ส่งให้ไอ้รัก
สวัสดีค่ะ
พี่มันชนะเยี่ยพี่ชาย
พัชระ
ส่งให้หมดเลย